ฮัลโหลทุกคนช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันแบบเนี้ยใครยังเปียกเหมือนปลาเพิ่งขึ้นจากน้ำทุกวันบ้างจ๊ะบอกเลย ของมันต้องมีแล้วแหละนี่เลยจ้าเสื้อกันฝนขั้นเทพ กันฝนกันหนาวกันลมกัน everything ทุกสิ่งทุกอย่างจ้า และในเซตนะคะเขาก็มีหน้ากากใสนะคะกันลมกันฝุ่นกันฝนได้นะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนขับยานอวกาศไปเลยจ้าใครเห็นก็หันมองนะคะ ไม่ใช่เปียกนะ แต่เท่มากใส่แล้วแบบเหมือนใส่ชุดนักบินอวกาศอะแก มันเวอร์มาก กันฝนได้ทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่เปียกไม่หงุดหงิดไม่เลอะเทอะแน่นอนผ้ากันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มีสิบสองชั้น แล้วก็ด้านในเป็นบุตะข่ายนะคะทำให้เวลาใส่แล้วรู้สึกอุ่นอกอุ่นใจไม่เปียกใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝนตกหนักใดๆก็ยังยิ้มได้นะคะ คนอื่นตัวเปียกแต่คุณคือแบบไอคอนแฟชั่นหน้าฝนเวอร์ในระหว่างที่อีฉันรีวิวอยู่นั้นฝนก็เทไม่หยุดไม่หย่อนเลยจ้าก็เลยถือโอกาสนี้ออกไป test เลย มันกันฝนกันน้ำกันลมได้ดีจริงๆ ใส่แล้วอุ่นนะจ๊ะ ใครอยากเท่อยากรอดฝนแบบหล่อๆ cool ๆกดสั่งเลยจ้าปักตะกร้าไว้ให้แล้ว มีเสื้อกันฝนเหมือนมีเกราะป้องกันชีวิตนะจ๊ะ ไม่มีเสื้อกันฝนมีหวัดแน่นอนจากทุกคน bye.